โอ้ย หญ้าดีป่านนี้น่ะ พ่อแม่เลิกกันก็ช่าง เข้าใจไหมลูก หญ้าดีขนาดนี้เนี่ย มาดูคุณย่าของน้องโจ้นะคะ ใครๆ ก็เรียกว่าเสี่ยโจ้เลี้ยงควาย ควายอยู่สองหนอง สองหนองนะคะ นกกระยาง เมื่อกี้มีนกกระยางเต็มไปหมดเลย อุ้ย นี่ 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 น่าตื่นเต้นจริงๆ น่าตื่นเต้นจริงๆ ลูก เนี่ยค่ะ ควายนะคะ ควายมหัศจรรย์เลยนะคะ ควายเป็นฝูงเลยนะคะ ฝูง 40-50 ตัวเลยทีเดียว โอ้ อันนี้มันตกลูกออกมาเป็นควายน้อยนี่เหรอลูก
ครับ
โอ้ โอ้ เนี่ย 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 นี่ควายเสี่ยโจ้นะคะ ไม่มีวัวเลยเหรอลูกเหรอ
ไม่ครับ
เสี่ยโจ้มีควายสองหนองนะคะ อยู่สองหนอง หนองนี้จะใหญ่หน่อย เนี่ยค่ะ เมื่อกี้นกกระยางเต็มไปหมดเลย พอเรามาวิ่งหนี โอ้ บินหนีหมด ไม่ใช่วิ่งหนีนะ ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม แม่ ผอ. ตื่นเต้นจังเลย เห็นควายด้วย ต่อไปต้องให้ย่าเป็นที่พึ่งได้ เข้าใจไหมลูก
ครับ
โอ้ ย่าบอกว่าเลี้ยงไม่เคยขายใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ เพราะว่าย่าใจบุญ ปู่กับย่าใจบุญ ก็เลยไม่เคยขาย เนี่ยเสี่ยโจ้เจ้าของฟาร์มควาย 40-50 ตัวเลยทีเดียวค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ เต็มไปหมดเลย ควายจะชอบนอนหนองน้ำอย่างนี้ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
โอ้ อยู่ในบริเวณเนื้อที่ 60-70 ไร่เลยทีเดียว ย่าเล่าให้ฟังนะคะ เนี่ย โอ้ ค่ะ